สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็มีเมนูแซ่บแซ่บมาสู่กินเนาะครับ ก็คือเมนูตำบักหุ่งนั่นล่ะครับ ตำพริกแล้วก็ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรส ใส่น้ำตาล บีบบักนาวใส่แล้วเรา ผม สูตรผมนี่ผมสิ ผมสิคนก่อน คนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ